สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบ
อะไรอ่ะโบโล
อ่า ทุกคน แล้วเอืมผมจะมากินให้ดูนะครับว่า
กินให้ดูเลย
รสชาติจะอร่อยหรือไม่
อร่อยหรือว่าไม่
แล้ว เอืม
สั่งไหน สั่งได้
สั่งจากจากแมคโครหรือไม่ก็โลตัสนะครับ
แมคโครอย่างเดียว
อ๋อแมคโครอย่างเดียว โอ้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เมื่อกี้ใส่กิ๊บแล้วนี้เหรอครับ
อันนี้นะครับ
กินเนื้อส้มต่อดีกว่า
ที่ไหน
เรียนที่แมคโครเหมือนกัน
แมคโครเหมือนกันแต่ว่า อย่าเลย
ไม่ผ่าน
อย่าเลยนะครับเอ่มซื้อซาสุคงคุ้มกว่าอีก
เอาจริง
ใช่ไหมแม่
ซื้อซัมซุง
อุ้ย
โอ้ยช็อกโกแลตดูไบช็อกโกแลตดูไบช็อกโกแลตดูไบ
ช็อกโกแลตหรือไม่ช็อกโกแลตปะ
ได ไดฟุกุ
มาเราจะมากินยั่ว ถ้ามันไม่อร่อยผมจะ
ให้แม่ <laughs> รู้เลย
รู้ให้แม่เลยแม่
ช็อกโกแลตดูไบช็อกโกแลตดูไบช็อกโกแลตดูไบ
มันอร่อยหรือว่าไม่
กัดยังไม่ถึงเนื้อเลยมันกัดแค่แป้ง
แป้งอะไรไหม
มันมันกัดแค่แป้งทำไมเรากัดให้ถึงช็อกโกแลตดิอากัดช็อกโกแลตด้วยเร็วๆแม่อร่อยไหม
ช็อกโกแลต กินก่อนเลยถูกเหรอ อร่อยไหมเฮ้ย
อื้อหืออื้อหือ
เฮ้ยแกะไม่ได้ โอเค
อร่อยไหมจริงอร่อย
ยังไม่ได้กิน
มันอร่อยหรือว่าไม่แต่มันอร่อย
ไม่รู้กันหลุดเหรอฮะ
ไม่กัดเอากัดถึงข้างในถั่ว
กรอบไหม
กรอบอร่อยนะเฮ้ยเจ๋งมากอร่อยอ่ะอืมอร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
ขอชิมมั่ง
อืม
อืม
อืมอืมทุกคน
มันหนึบ
อันนี้คือครั้งแรกของผมอ่ะได้กินช็อกโกแลตดูไบ
หนึบหนึบ ตลกละไม่ชอบแป้ง
โอเคตลอดคืนนี้บ๊ายบาย
ทุกคน กินด้วยจ้าโคตรอร่อยอ่ะ
ตลอดคืนนี้บ๊ายบาย
อร่อยไหม
แม่ขอกินหน่อย
ยืดเอ้ยไม่ใส่ผักก็ได้นะ
ขอกินขอกินแล้วขอกินหน่อย
อืมมันมีกี่ซอง
ทำไม
เอาติดใจติดใจ
อย่าแย่งกันพี่จีทำไมทำอย่างนั้นล่ะอย่าโยน
เอาชิ้นนี้หน่อยชิ้นนี้หน่อยชิ้นนี้แม่หน่อยชิ้นนี้
เออรู้แล้ว
เหมาะกับการสั่งมากินคนเดียวนะครับเขาให้ปริมาณ
เฮ้ยน้อยมาก
เยอะอยู่นะน้ำหนัก
กล่องอะไรหรือปะ
อะไรอะ
ร้อยสี่สิบ
โอ้ราคาแอบแพงนะครับ
หกอัน
หกพันร้อยสี่สิบ
หารสิหกหารร้อย
หกพันร้อยเหรอ
ร้อยสี่สิบหกหารหกร้อยสี่สิบ
ขอกระดาษทดหน่อย
เอาหกไปหารร้อยสี่สิบดู คิดในใจถูก
ไม่ได้อ่ะ วันนี้เรามากินช็อกโกแลตดูไบหรือเรามาทำช็อกโกแลตคณิตศาสตร์เอา
หมดแล้วรีบกิน
นะครับนี่ป้อน
ไปสั่งซื้อได้ที่แมคโครหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจ้าถูก
เอาแล้วไม่ถือเองอะเฮ้ย ใครเอาของแม่ไปนิสัยเนี่ย
ไม่ต้องอย่าทุกคน
อร่อยแล้วไหมไม่ใส่
อันนี้คืออะไรผมได้กินช็อกโกแลตดูไบ
หนูหนูให้แม่ป้อนไม่ได้กิน
แล้วทุกคนผมจะลองเอาโมจิออก
อืม แกไม่ให้เขาดู texture เลย
ฉันให้เขาดูแล้วไม่เชื่อย้อนกลับเลยนี่ของใครอะ
ของแม่ไว้พ่อบ้าง
มันเปิดผมเคยเห็นเขากินใน TikTok อยู่นะช็อกโกแลตเนี่ย
มันก็จะไม่อร่อยหน่อยเอาต้องกิน
ใช่ปกติผมสั่งที่แมคโคร
คู่กัน
ว้าวเอ้าก็คือติดใจมากทุกคนไปลองกันได้นะช็อกโกแลตดูไบเฮ้ย
ตัว
เฮ้ยรสชาติก็รสชาติก็เหมือนโมจิเหมือนช็อกโกแลตดูไบ
ตัวอะไรมันคืออะไรมาก
นะครับโมจิโมจิมันต้องกินคู่กันนะคุณต้องกินโมจิก่อนก็คือหางชาติอะเอาน้อยมาแกะเฮ้ยไอ้มีมียังไม่แบ่งพี่เลยอ่ะ
ก็อร่อยนี่นะ
อืม
เอออย่าเพิ่ง
ไม่พี่ยังแบ่งให้มีแล้วนี่เอาไปดูไบอืม
นี่
อืมอืม
ตรงนี้
อืมอืมมีปะคือพิตาชิโออืม
เออ
อืมอืมอืมลูกอ๊อกอืม
ก็คือผม
เฮ้ยอร่อยไหม
แต่เคี้ยวเร็วเกินไปมันติดคอได้โมจิอะ
อย่าอย่าแย่งอย่างนั้นดิอย่าเล่น
เออกินเถอะ
บ่เอา
วันนี้มันอร่อยมากอะกินเยลลี่เพิ่มเติมหน่อยนะ
แม่อะ
เอ้า
กินเยลลี่ก่อน
สั่งอย่างอ้อย
นี่เอาไปจากข้างหลังนี้
อืม ขยันหน่อย
ข้างหลังนี้ไม่ไม่ทำไมมันเงียบอย่างนี้ล่ะ
เขาอยากไปสั่งซื้อที่แมคโครนะ